Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิด
เปิดไฟหน่อย
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
เปิดไฟหน่อย
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาคืน ทำสิ่งใดจงรุ่ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโลกปลอดภัย ไทยโย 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 ครับตัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ประธานของเราตัดเค้ก ขอเชิญรองประธานอวยพร ขออวยพรให้
โอ้ไปมีตำแหน่งรองประธานนะ
ครับสวัสดีครับท่านสมาชิก
รองประธานมีกล้องเว้ย
กลุ่มรักเพื่อนทุกท่านนะครับ
โชนไว้งานนี้
เดี๋ยวณโอกาสวันนี้วันเกิดของทั้งสี่ท่าน ซึ่งเป็นวันสำคัญมากเลยเพราะว่ามาเกิดพร้อมกันในเดือน มีนานะครับ
มีนาคม
เดินทุนเลย
สำหรับวันเกิดวันนี้ ผมต้องขออาราธนา สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อทวด นะครับ ขออวยพรให้ ทั้งสี่ท่านและครอบครัว จงมีความสุข มีอายุยืนหมื่นหมื่นปี มีสุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนขึ้น มีมิตรสหายที่ดี แล้วก็ ร่ำรวยมี ขอให้หน้าที่การงาน รุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้นั้น ความสุข จะเกิดไม่ได้ถ้า เรา จะมีคำอวยพรอย่างเดียว ซึ่งอันนี้ ท่านพุทธทาส ได้กล่าวไว้ว่า คำอวยพรนั้นไม่สามารถที่จะบรรลุผลสำเร็จได้ ถ้าท่านไม่ได้
มีแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ปฏิบัติงานหรือทำหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์ ฉะนั้นการดำรงชีวิตนั้น เราจะต้อง ดำรงชีวิตด้วยอาศัยหลักธรรมะเข้าไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งท่านพุทธทาสได้กล่าวว่า เราต้องทำหน้าที่ของเรานั้นให้สมบูรณ์ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อไหร่หน้าที่ของเรานั้น ดีแล้วเรามีความพอใจ เราก็จะไปถึงนิพพานได้ หรือว่ามีความสุขนั่นเอง ดังท่านพุทธทาสกล่าวว่า ถ้าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ละวันให้คิดถึงว่า วันนี้เราทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าทำได้ดีที่สุดแล้วท่านบอกว่า ให้ยกมือไหว้ตัวเองได้เลย นะครับ มีใครไหมครับที่เคยยกมือไหว้ตัวเอง เรามีแต่ยกมือไหว้คนอื่น แต่ท่านพุทธทาสบอกว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว ขอให้ยกมือไหว้ตัวเองซะด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ ทั้งสี่ท่าน ตั้งแต่พี่หนก คุณ ตุ้มนะครับ คุณปรีชา คุณเล็กนะครับ ขอให้หน้าที่การงานนั้นเจริญรุ่งเรือง พี่งบนั้นก็ขอให้ธุรกิจการงาน หรือว่า ธุรกิจอะไรนะบ้านเช่าที่ดินอะไรก็แล้วแต่ได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ คุณปรีชาก็ให้หน้าที่การงานนั้นเจริญรุ่งเรืองให้เป็น สูงกว่านายไปรษณีย์นั่นคืออะไร หัวหน้าไปรษณีย์แล้ว ขอให้มีหน้าที่การงาน เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในหน้าที่ราชการนะครับสำหรับคุณเล็กนั้นธุรกิจ ก็ขอให้มีลูกค้า ยิ่งมากๆนะครับ สำหรับคุณตุ้มนั้น ขอให้ ขายสีได้เยอะๆนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวกันอีก
อ๋อ
ขอให้ธุรกิจการงานนั้นเจริญรุ่งเรืองทั้งสี่ท่าน
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
สีปาล์มนะครับ
<laughs> เอาละไว้งานนี้ได้เยอะ
นะครับ และโดยเฉพาะพี่รองนะครับ เป็น อะไรนะเป็นตัวอุดหนุนที่สำคัญ ฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีธุรกิจการงานที่ เจริญรุ่งเรือง และก็มีความสุข ตลอดไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราความสุขเฉพาะวันนี้นะครับ ให้ความสุขตลอดยิ่งๆขึ้นไปตลอดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมเป็นตัวแทนของท่านทั้งสี่ แล้วที่จริงก็ มันก็เยื้องๆกันก็ถือว่า มันไม่ตรงกันทีเดียวก็ เหมือนกับว่าในเดือนเดียวกันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้รวมกันเป็นไม่เป็นไรนะรวมจิตรวมใจกันเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกที่ให้กำลังและอวยพรให้ในวันนี้ก็ขอให้สิ่งนั้นก็จงสะท้อนย้อนกลับไปหาสมาชิกทุกๆท่าน ให้ทำสุขภาพที่ดี แข็งแรง จะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลอย่างที่ท่านให้ข้าพเจ้ามา เมื่อสักครู่นี้ก็ขอให้คุณพระพุทธเจ้าก็จงคุ้มครองท่านเช่นเดียวกัน จะทำกิจการใดๆก็ขอให้สำเร็จอย่างที่ใจนึกใจตั้งตลอดไป ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday to you ครับพิธีการเราก็จบเรียบร้อย เชิญประจำที่ได้ครับเชิญประจำที่ได้ เดี๋ยวเราจะมีนักร้องรับเชิญของเรามี ไอ้อะไรรักกันมา5 ปีอะไรต่ออะไรแล้วไปแอบดูแอบเดินอะไรก็จะได้ นี่ถามจริงๆนะว่าไปเสียท่าที่ตรงไหนเนี่ย ถามจริงๆปกตินักหุ้นนี่เขาบอกเก่งนะ ที่คนไม่ยอมคนกันนะคนเนี้ย ไม่เสียท่าที่ตรงไหน นี่พี่รอง เดี๋ยวนี้ไม่ถามกันแล้วนะไม่ถามแล้วนะ
แจ๋วเหรอ
อุ้ยนี่เขาเข้าเยอะแยะทุกวันนี้ไปกินกัน
คุณแจ๋ว
กินกันเถอะ
ทับทิมกรอบ
ของดีๆทั้งนั้น
ลงมาเก็บข้อมูลจังเลยไปหาแขกมาด้วย ลงมา เก็บข้อมูลน่าดูเลย
ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวพี่เปียกจะเอาเพลงอะไร นั่นไปเลย คุณวิชาคุณวิชาร้องเพลงมา